ความระมัดระวังตัวต้องมีอยู่ตลอดเวลา อันนี้เป็นหลักสำคัญของผู้ปฏิบัติธรรม มีครูบาอาจารย์เป็นอย่างไร เมื่อมีครูบาอาจารย์เป็นอย่างไรอย่างนี้ก็ใช้ไม่ได้ ไม่ไว้ใจ ถ้าเราโยมได้เห็นอย่างนั้นแล้วผมไม่ไว้ใจเลย หมู่เพื่อนองค์ใดก็ตาม ถ้าครูบาอาจารย์อยู่ข้างในไม่ว่าข้อวัตรปฏิบัติภายนอกไม่ว่าการภาวนาภายใน เวลาครูอาจารย์หนีไปแล้วเป็นอย่างนี้ แสดงว่าไม่เชื่อตัวเองไม่เชื่อธรรมว่าอยู่กับตัวเองอยู่กับการทำของตัวเอง ทราบทุกคนว่า เวลานี้เรามา ฝึกทรมาน กำจัดกิเลส อันเป็นข้าศึกต่อตัวและผู้อื่น เป็นสิ่งที่ขวางโลกขวางธรรมก็คือกิเลส ไม่ใช่สิ่งใดขวางทำแล้วไม่ขวาง ที่ว่ากิเลสแล้วมีมากมีน้อยก็เหมือนกับเสี้ยนกับหนาม เหมือนหอกเหมือนหลาวเนี่ย มีมากก็เหมือนหอก แหลมแหลมหลาวแหลมแหลมเนี่ยทิ่มแทงเราไปมีมากก็เหมือน เสี้ยนเหมือนหนาม ไม่รับความสะดวกสบาย การมา บวชในศาสนามาประพฤติโดยเฉพาะเป็นนักปฏิบัติได้แล้ว จึงถือเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องฝึกทรมาน อย่าให้มันออกเพ่นพ่านได้ อย่างน้อยอย่าให้มันมาแสดงออกมากิริยาภายนอกให้หมู่เพื่อนเห็นและน่าเกลียดน่าสลดสังเวชให้ต่างคนต่างระมัดระวัง ถึงจะมันจะร้อนเป็นไฟให้มันเผาอยู่ในหัวใจตัวเองอย่าให้มันระบาดออกมาภายนอกให้คนอื่นได้ อิจฉาละอายใจ ให้คนอื่นได้เห็นความอยากของตน ให้ความจำไว้ให้ถึงใจ กิริยาที่แสดงออกเป็นความไม่พอใจต่อกันและกันหรือเป็นความทะเลาะวิวาทกันเป็นความไม่ลงรอยกัน นี้ไม่ใช่ เรื่องดีเลย เป็นเรื่องของกิเลสออกตลาด เป็นเรื่องของกิเลสออกหน้าออกตามามีอำนาจ บังคับบัญชาให้พระทะเลาะกัน แสดงออกมาต่อหน้าต่อตาอย่างดื้อๆด้านๆไม่ละอาย คำว่าพระเลย นี่ขอให้จำให้ดี อันนี้เป็นเรื่องหยาบถ้าเรานั้นมาแสดงออกมาภายนอกแล้วแสดงว่าหยาบมากแล้ว มันจะเป็นให้มันเป็นอยู่ภายในบังคับอยู่ภายใน เป็นนั้นเมื่อมันเป็นอยู่ภายในก็ให้ทราบว่ามันคือกิเลส ไม่ใช่ของดีที่เราจะ พยายามส่งเสริมหรือรัก เห็นแก่มัน ความเคารพกัน นั่นแหละเป็นหลักธรรมหลักวินัย และความถือหลักเหตุผล ผู้ใหญ่ก็ตามผู้น้อยก็ตามให้เล็งเหตุผล การแสดงออกในทางวาจากิริยาอะไรก็ตาม ให้เล็งเหตุผลผู้คอยยึดก็ให้ยึดเอาหลักเหตุผล ความหวังแพ้หวังชนะไม่ใช่ทางของพระพุทธเจ้า เป็นทางสัตว์เดรัจฉานเห็นนั้นมันกัดกัน พวกกะพวกก้างหวังแพ้หวังชนะ ใครมีอำนาจ ก็ครองอำนาจ จะถูกหรือผิดไม่คำนึง ส่วนคนไม่เป็นอย่างนั้น ยิ่งพระไปแล้วจะเป็นอย่างนั้นไปไม่ได้นะ เป็นเรื่องยากที่สุด ความเคารพตนเองแล้วอยู่ที่ไหนก็ไม่ผิดใคร เคารพธรรม ผิดถูกเราทราบอยู่เราพยายามแก้ไขอยู่ ทำข้อวัดปฏิบัติ ก็ให้ ทราบเวลา ความเกรงใจกันนั่นแหละคือธรรม ออกมาข้างนอกก็เกรงใจกัน อยู่ภายในก็เคารพตัวเองไม่ให้เคลื่อนคลาดการทำข้อวัดปฏิบัติทุกสิ่งทุกอย่างไม่ให้บกพร่อง ก็คือตัวตนเป็นผู้สมบูรณ์ต่อตนเองในข้อวัดปฏิบัติแล้วอบอุ่นเย็นใจ คนอื่นก็น่าชมเมื่อเห็นแล้วก็น่าชม คนอื่นก็ชมคุณยังไง ก็มีวงปฏิบัติเท่านั้น ที่เป็นที่ อบอุ่นเย็นใจอยู่บ้าง ดังนั้นเราก็ไม่ประมาท แต่เราไม่สนใจนำมาคิดนำมาเป็นคติ สิ่งที่ยึดเป็นคติมันมีน้อย เราเสร็จข้อวัดปฏิบัติอะไรแล้วให้ต่างคนต่าง หาที่ประกอบความภาคความเพียร เวลาผมไปแล้วก็แขกก็ไม่ค่อยมาก ต้องลดลงลดลงไม่ค่อยมีใครมาวิ่งมากวนอะไรมากนะเหมือนผมอยู่ มันเป็นเวลาที่จะประกอบความเพียร เมื่อถึงเวลาที่จะประกอบข้อวัดอันใดแล้วอย่าให้เคลื่อนคลาด ความขี้เกียจนี้อย่าให้มาเกี่ยวเข้ามาเกี่ยวข้องได้เลย ความจัดความจริงข้อวัดปฏิบัติที่เราจะต้องดำเนินตามหลักธรรมคืออะไรบ้าง ถือเป็นหลักถือเป็นชีวิตจิตใจถือเป็นข้อปฏิบัติ ถ้านั่งถ้าง่วง ลงเปลี่ยนอุบายวิธีที่จะพลิกแปลงเปลี่ยนแปลงหา เรื่องที่จะเหมาะสมเพื่ออรรถเพื่อธรรมแก่ตนนั้นมันเป็นอุบายวิธี ของแต่ละรายที่จะพิจารณาตัวเอง นั่งแบบนั่งง่วงนั่งง่วงนั่งหลับไปเฉยก็ไม่เกิดประโยชน์ ถ้ามันจะง่วงจริงๆจะทนไม่ไหวหลับเสียนอนเสีย ความตั้งใจนอน แล้วตั้งใจตื่นตั้งใจฝึกทรมานตนนั้นเป็นธรรม นี่ก็ต้องนั่งหลับไปเฉย นั่งเฉยหลับภาวนาหลับหลับมันเกิดประโยชน์ มันเคยตอนนิสัยแล้วแก้ไม่ได้นะ ภาวนาก็ไม่ได้เรื่องราวอะไรได้แต่หลับ จิตนี้เป็นของฝึกได้ เป็นของฝึกของทรมาน ดัดแปลงแก้ไขได้ ตั้งแต่ขั้นต่ำ ขั้นหยาบถึงขั้นละเอียดละเอียดสุดขีดได้ พระพุทธเจ้าเป็นพระองค์แรก ที่ทรงฝึกพระองค์มาก่อน จนได้ตรัสรู้ธรรมกลายเป็นศาสดาเอกของโลกขึ้นมา พระสาวก เป็นอันดับต่อมาเรื่อยๆ ท่านผู้วิเศษเหล่านี้ล้วนแล้วตั้งแต่วิเศษจากการฝึกทรมานใจเป็นสิ่งที่ฝึกทรมานได้จึงเป็น กลายเป็นใจวิเศษได้ ธรรมะจึงเป็นธรรมะจริงแท้ ไม่ใช่ธรรมะปลอมๆเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะมาซักฟอกแก้ไขจิตใจให้ถึงความพ้นทุกข์คือความบริสุทธิ์โดยสิ้นเชิงได้ โดยไม่ต้องสงสัยในวงพุทธศาสนานี้ แต่เครื่องมือใดที่สมควรจะนำมาฝึกมาแก้ไขตนเอง นั่นสำคัญ คืออุบายใดนั่นคำว่าเครื่องมือใด อุบายใดวิธีใด ที่จะนำมาแก้ไข เราคิด ให้ฝึกหัดสติปัญญาอย่าให้โง่ ศาสนาไม่ใช่ของโง่ มันจะทำโง่ พระพุทธเจ้าพูดมาพูดธรรมไม่ใช่คนโง่ ศาสนธรรมที่แสดงออกสอนโลกไม่ใช่ศาสนาที่สอนคนให้โง่ เราผู้ปฏิบัติศาสนาจึงพยายามควรพยายามแก้ไขตน พลิกตนเองให้มีความฉลาดรอบคอบ ทั้งภายนอกภายใน จิตถ้าได้รับการแก้ไขดัดแปลงด้วยสติปัญญาอยู่เสมอแล้วจะเปลี่ยนแปลง อาการของจิต จากความอยากเข้าสู่ความละเอียดเรื่อยๆไป เปลี่ยนไปเรื่อย หินลับของสติปัญญา คือกายเนี่ยเป็นสำคัญ กายมีอะไรอยู่ที่นี่ เราติดอะไรทุกวันเนี่ยก็ติดกาย สำคัญว่ากายเป็นเราเป็นของเราเป็นของเขา เป็นหลักใหญ่ที่เรียกว่าอุปทานยึดมาตั้งแต่ไหนแต่ไร แล้วคลี่คลายดูให้ดี ด้วยอุบายวิธี ดังที่เคยสอนแล้ว เราจะพิจารณากายนอกก็ตาม กายในก็ตามกายหญิงก็ตามกายชายก็ตามถ้าพิจารณาเพื่อความถอดถอนเพื่อความแก้ไขเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อความเห็นตามเป็นจริงของสิ่งนั้นนั้นแล้วจะไม่ติด สมุทัยมีอยู่ทั่วไปทั้งภายนอกภายใน มรรคคือการถอดถอนกิเลสด้วยอุบายสติปัญญานี้จึงมีอยู่ทั่วไปมีได้ทั่วไปพิจารณาได้ทั่วไป ไม่มีอะไรมาขัดข้อง ใครเป็นนักวิพากษ์วิจารณ์กายมากคนนั้นใจจะสงบ แล้วไม่ยุ่งเหยิงวุ่นวายกับสิ่งภายนอก ที่จะให้เกิดราคะตัณหา แยกดูให้มันเห็นทั้งหมด แล้วพิจารณาจน เหมือนเขา คาดนานเอามันละเอียด มูลค่ามูลไขมันแหลกละเอียดตรง เราจะโง่ขนาดไหนก็ตามการพิจารณาซ้ำๆซากๆหลายครั้งหลายหนมันก็ค่อยละเอียดกันไปเอง เหมือนเราคาดนานควายจะเร็วหรือช้าไม่สำคัญสำคัญที่มูลค่ามูลไขให้มันแหลกละเอียด และควรแก่การปักดำ ต้นข้าวมันก็ สวยงดงาม เพราะมันเป็นปุ๋ยได้ดี เนื่องจากมูลค่ามูลไขแหลกละเอียด สติปัญญาถ้าพิจารณาค้นคว้า แหลกละเอียดวันหนึ่งกี่ครั้งก็ช่างเถอะไม่สำคัญสำคัญความเข้าใจ เมื่อเข้าใจไปถึงไหนอุปทานความยึดมั่นถือมั่นความสำคัญต่างๆที่เป็นเครื่อง กดท่วงจิตใจจะค่อยถอนตัวออกมาถอนตัวออกมารู้ชัดเท่าไรยิ่งถอนมาก ถอนความยึดมั่นถือมั่นคือกายนี้เอง เมื่อพิจารณารอบคอบซะจนหมดไม่มีที่สงสัยแล้วมันก็ปล่อย มันไม่ถือไว้นะทั้งที่เคยเป็นอุปทานมาในชาติขันธ์นี้เท่าไหร่กี่กัปกี่กัลป์ก็ไม่ทราบในชาตินี้ก็ตั้งแต่วันเกิด จนขณะปัจจุบัน พอมันทราบแล้วมันก็ปล่อยของมันได้ ไม่หวาไม่ถือ ปล่อยได้มากเพียงไรก็เท่ากับเรา นำภาระออกจากบ่าของเรานั้นมากอย่างนั้นปล่อยได้หมดเราก็สบาย ดูให้มันดีที่ตามความจริงมันมีอะไรอยู่ในส่วนธาตุขันธ์ แต่หนังแต่เนื้อตัวเองกระดูกเข้าไปหาภายใน เต็มไปด้วยของสุภาพธรรมปฏิกูล โคกไปหมด ตดปางมานี่เป็นคนแตกคือมันเหม็น หรือว่าของดียังไงป่าช้าผีดิบ มันดียังไงตามความจริงมันเป็นอย่างนั้น คนหากอยากปิดบังในสิ่งนี้ไม่อยากพูดไม่อยากเปิดเผย หากอยากทำในสิ่งที่ไม่น่าทำเนี่ย มันแปลกอยู่นะมนุษย์เรา แต่พูดกันแล้วรู้สึกมัน ขวางขวางทั้งจิตเขาจิตเรา เพราะจิตนี้มัน ทั้งที่มันก็ชอบสิ่งอย่างนั้น มันหนักไม่อยากพูดเนี่ยก็แปลก มันเสกเอาว่าดีนี่ ความฟังสำหรับความเสกมันดีอะไรมันไม่จริง ความจริงนั่นแหละคือความแท้ ทำแท้ ทีนั้นถึงความจริงเขาจะว่าอะไรมันก็ไม่หลงกับใคร หลงไปที่ไหน ความจริงมันอยู่กับทุกคนเมื่อถึงความจริงด้วยการพิจารณาเห็นแจ่มแจ้งชัดเจนแล้ว อะไรจะปิดไว้อยู่แล้ว มันก็ถอนของมันเองโลกจะถืออยู่สามโลกธาตุต่างคนต่างถือก็ตามแต่จิตดวงใดรายใดที่ได้พิจารณา ให้รู้แจ้งแทงตลอด ในทุกสิ่งบรรดาที่เกี่ยวข้องกับตนแล้ว รายนั้นจะพ้นไปได้เลยทั้งที่สามโลกธาตุไม่มีใครพ้นก็ตาม เมื่อถูกมันก็ต้องเป็นอย่างนั้น ดูกายเนี่ยดูข้างในข้างนอกดูข้างบนข้างล่างเอาให้มันท่องเที่ยวอยู่ตามร่างกาย ดูด้วยความสนใจกำหนดพิจารณาให้มัน แยกออกดูข้างนอกเอาถ้าสมมติว่าข้างในมันเบื่อ มันขี้เกียจมันชินหรืออะไรมันอยากจะเที่ยวข้างนอกเอาข้างนอกมาพิจารณา แยกออกมามันสวยตรงไหนมันงามตรงไหน แยกเอาส่วน ที่มันปฏิกูลโสโครกกันออกมาดู ดูมันเห็นหมด มีแต่กองกระดูกเนี่ย เราเคยเห็นได้เลยกระดูกทิ้งเกลื่อนกลาดอยู่ตามถนนหนทาง ดูสัตว์กระดูกหมูดูหมาดูวัวดูควายทิ้ง แต่ก่อนมันเป็นตัวเดินตัวเยอะๆมันเป็นอย่างนั้น กระดูกกากระดูกไก่กระดูกหมูอยู่ในถ้วยเป็นไง ไก่เวลามันเป็นตัวอยู่ขนมันก็มีน่ารัก แล้วมันเป็นเวลาเข้ามาอยู่ในถ้วยเป็น มันก็ป่าช้าของไก่ของเป็ดเนี่ยอยู่ในถ้วยนะ ถ้าพิจารณามันถึงความจริงมันจะเป็นอย่างนั้น มันไม่ได้ หลงไป อย่างที่เคยหลงนะ อาหารการบริโภคที่เป็นเนื้อเป็นปลาเป็นอะไรๆดูลงไปมันก็เป็นป่าช้าดีๆนี่ เห็นเรามันสำคัญว่าเป็นอาหารโดยถ่ายเดียวไม่ได้คิดว่าป่าช้าคือทำแต่นี้นั่น เราไม่ได้หาทำเราหาแต่เรื่องของลิ้น มันก็เห็นแต่ลิ้นที่กินไม่พอที่ ถ้าหาเรื่องของธรรมแทรกเข้าไปแทรกเข้าไปมันก็รู้ ว่ากินก็กินไปอย่างนั้นเอง อยู่ข้างนอกมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง ความเกี่ยวข้องสัมผัสเป็นอีกอย่าง กลิ่นอะไรอะไรเป็นหนึ่งสีสันมนะเป็นหนึ่งพอเข้าไปข้างในนี่เป็นอะไรอีกที ก็เพราะว่าข้างในเป็นตัวปฏิกูลทั้งหมด จนกระทั่งออกมาถึงผิวหนังก็มีตั้งแต่ ที่แต่อะไร ที่เหงื่อที่ใครยังไง มันก็ออกมาจากของสกปรกภายนอกโอภายในจริง แล้วเมื่อสิ่งเหล่านี้รวมเข้าไปภายในแล้วมันเป็นยังไง นั่น มีแต่ของปฏิกูลทั้งหมดในร่างกายมีอะไรนี้ เราจะไปหาเสกอะไรว่ามันเป็นอะไรอีกมันไม่เป็นไปด้วยนะ ถ้าจะเสกว่าสวยว่างามว่าอะไรมันก็เป็นไปด้วยไม่ได้เพราะความจริงมันเป็นอย่างนี้ เนี่ยพิจารณาเห็นตามความจริงนี้แล้ว มันก็มีปัญหาธรรมพระเจ้า ตรัสไว้ชอบแล้วชอบอย่างนี้แหละคือชอบอย่างไม่มีปัญหาเลย มันเป็นปัญหาเกี่ยวกับ หัวใจตัวเอง ที่มีกิเลสเป็นเครื่องหลอกลวงมันหลอกอยู่ทั้งวันทั้งคืนทำว่าอย่างนี้มันหลอกให้เป็นอย่างนี้ไปเสียเนี่ย ทำคือความจริงเป็นอย่างนั้น มันหลอกให้เป็นอย่างนี้เสียเราก็หลงไปตามความหลอก เราไม่ได้เห็นไปตามความจริงเพราะในตัวของเราทั้งหมดความรู้เห็นของเราทั้งหมดมันจึงเป็นเรื่องปลอม เรื่องปลอมมันมีผลประโยชน์อะไรกับเรานอกจากจะเอาความทุกข์ให้เราเท่านั้น แต่ความจริงก็เกิดสุขได้ สัพพโตภควตาธัมโมคือทำจริงสอนจริงผู้ปฏิบัติตามนั้นจะรู้จริงเห็นจริง และถอนตัวออกได้โดยลำดับ เอาแค่นี้ก่อนท่านปัญญาอธิบายมาเพิ่มเติม